ค่ะท่านผู้ชมป้าแมงมาอยู่ในสวนของป้าแมงนะคะ เขาบอกว่าเห็ดปลวกนะคะ เห็ดโคนออกเยอะมาสั่นมา เพราะป้าแมงก็เข้ามา เห็ดปลวกไม่มีค่ะ มีแต่เห็ดอะไรก็ไม่รู้ งามมากเลย อย่างสวย สวยงามมากเลยค่ะ เห็ดตายเบื่อนั่นแหละ เห็ดเบื่อนะคะ <laughs> ไม่ได้เห็ดปลวกก็ได้ถ่ายรูปเห็ดเบื่อ ก็โอเค เนาะ <laughs> ค่ะ เห็ดตายเบื่อ ค่ะ มันไม่มีเห็ดเลย ปีนี้เห็ดปลวกบ้านนาของป้าแมงไม่ค่อยเยอะ ไม่ชุม โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดี